สวัสดีครับมา ก่อนจะทำธุระต่อนะครับ ว่า ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ผมจะทำแบบน้อยๆคือรวบปุ๊บเลย ดีไหมครับ ก็ คำเตือนครับนี่ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ ในละหาสมุดไม่เจอ โอเคอ่ะ คลิปนี้ครับเป็นการวิเคราะห์ในส่วนของเลขมงคลนะครับฮานอยประจำวันที่5มาดูวันที่4ก่อน ฟึบฟับฟึบฟับไปเลย โอ้เรือลาวพัฒนา เดี๋ยวดูผลก่อน เรามาดูผลกันเลย เสียงเด็กมาเดินออดแอดออดแอด เมื่อวานวันที่4โอ้โห75ผมชอบทุก7เลย แต่ไม่มี75 33506อ่ะมาดูแต่ละรอบแต่ละเวลา ผมโพสต์ให้ในโพสต์ชุมชนเนี่ยตัวไหนสมาชิกแต่ระดับต้นนะครับถึงจะดูได้ ตั้งแต่ระดับกลางก็จะเห็นเป็นใบนี้เลย ระดับต้นผมบอกเลข7โอ้ไม่มี75เหมือนกัน72 74 78จะได้ไม่เป็นไรแต่ผมก็ให้แค่3คู่นะ ก็มาอยู่ตัวเด่นเลข7นี่คือของสมาชิกครับมาดูที่นี่กันครับ5โมงครับ94106 4ครับ41โอ้โหมานะฮะมานะ ปึ๊บ1ด้วย6โมง6 9 4 7 5ไม่มี94ไม่มีเลข9มีแต่19 1ทุ่มครับ33506อันนี้ไม่มีสรุปก็มา1คู่นะครับ เมื่อวาน06ออก2รอบนะ อันนี้น่าจะ05หรือเปล่าเดานะ <coughs> ขออภัยครับ 05ก่อนเลย วันที่ 5 วันพ่อนะครับ เกาะเลขพี่น้องไว้เลย 49 47 นี่ ชอบ 47 ด้วย 71 72 70 ดักไง เมื่อวานออก 06 สองรอบ 52 57 ไอ้ 57 อะไรแล้วไม่น่ามาซ้ำ 56 59ที่จะซ้ำผมเป็นว่า ไม่น่าซ้ำคือมันจะศูนย์อะไรแค่นั้นนะอาจจะเป็น 05 หรือว่า 07 เพราะวัน 062 เวลา อันนี้คือเดา ย้ำว่าการวิเคราะห์ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ อันนี้เลข 5นะครับ เด่น 0โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเท่านี้ครับ เดี๋ยวพบกันพบพ่อกันพบพ่อพบพอ <laughs> เดี๋ยวพบเจอกัน ในส่วนของ ลาวพัฒนา โอเคครับ สวัสดีครับ